มาลงไข่แล้วนะครับ วันนี้มากับทีมงานนะครับ มากันสี่คนนะครับ ดูบรรยากาศครับทุ่งนานะครับ สูบน้ำเข้านานะครับ ทีมงานลงนะครับ ลงไข่นะครับ มาตอนกลางวันนะครับ วันนี้ประมาณบ่ายสองโมงนะครับ เจ็ดเซน ไม่ถึงห้านาทีนะครับ ติดแล้วครับหนึ่งตัวปลานิลนะครับ ทีมงานเราครับ ข้าวหอมปทุมนะครับ ได้อยู่ครับ ประมาณสามกิโลนะครับ ประมาณ สี่ตัวโลนะครับ สิบสองตัวนะครับ ปลานิลที่ไปลงขายมานะครับ หมานอยู่ครับ ได้ประมาณสัก สองโลได้นะครับ สองสามโลนะครับ ต้มยำน่าอร่อยนะครับ ต้มยำครับ ต้มเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ น่ารับประทานมากๆนะครับ